กฎ ห้า ข้อในการลงทุนยามวิกฤต
ขอต้อนรับเข้าสู่ Bualuang Wealthcast Podcast สำหรับนักลงทุนเช่นคุณ
สวัสดีครับ ผมดลภัทรเย็นชัยสิทธิ์ ครับ หลายคนก็คงได้ฟังนะครับพอดแคสต์ในตอนที่แล้วนะครับ ที่พูดถึงวิกฤตตลาดหุ้นไทยในอดีตนะครับ ซึ่งเราพูดถึงว่าโอกาสที่ตลาดหุ้นไทยนะครับ ปรับตัวลง ถึงระดับลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดนะครับ นั่นเป็นโอกาสที่ดีในการลงทุน และหลายคนก็คงรู้แล้วนะครับว่าการเกิดวิกฤตแต่ละครั้งนะครับ มักจะเป็นโอกาสให้กับผู้ลงทุนเสมอนะครับ แต่คราวนี้เราก็เลยมาพูดถึงว่าแล้วอะไรนะครับจะเป็นปัจจัยในการตัดสินใจที่จะเลือกจังหวะเข้ามาในลงทุนนะครับ วันนี้เราก็เลยมาพูดถึงกฎ ห้า ข้อในการลงทุนนะครับ ซึ่งอันแรกเลยนะครับ ผมจะพูดถึงว่าเราจะเริ่มลงทุนเมื่อไหร่นะครับ อันแรกเลยก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ ณ ตอนนั้นควรจะมีส่วนต่างของผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับความเสี่ยงนะครับ อันนี้คืออะไรก็คือเราจะต้องรู้นะครับว่าถ้าเกิดเราจะเลือกลงทุนในตอนวิกฤตนั้นๆนะครับ ผลของผลตอบแทนของการลงทุนที่เราคาดหวังไว้นะครับ มันต้องมากพอที่เราคิดว่ามันจะคุ้มกับความเสี่ยงนะครับ ในที่หมายความว่าไงก็คือผมยกตัวอย่างนะครับ ในวันนี้เองเนี่ยนะครับ หลายท่านคงจะรู้ว่านะครับ ดอกเบี้ยนะครับ มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลง และปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าต่ำมากนะครับ ยกตัวอย่างล่าสุดนะครับ อาจจะไม่ล่าสุดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ช่วงที่ผ่านมานะครับ เฟดนะครับ เพิ่งมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก หนึ่งจุดเจ็ดห้า ลดลงเหลือ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการปรับตัวลงค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะว่าในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมามีการปรับตัวลดลง สาม ครั้งนะครับ ต่อเนื่องกัน แต่ว่าลงคราวละ ศูนย์จุดห้า เท่านั้นนะครับ คราวนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับลดค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าอาจจะกังวลเรื่องของวิกฤตโควิด สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยครับ เลยส่งผลให้ ตราสารหนี้นะครับ ทั่วโลกนั้นปรับตัวลดลงนะครับ โดยยกตัวอย่างก็คืออย่างตลาดหุ้นไทยนะครับ ตลาดตราสารหนี้ไทยนะวันนี้เองถ้าเกิดใครจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะครับ อายุ สิบ ปีนะครับ ณ ล่าสุดที่ผมเช็คเนี่ยนะครับ ลงไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างต่ำมากนะครับ เพราะว่าเมื่อ หนึ่ง ปีที่แล้วนะครับ ถ้าเราไปดูย้อนหลังในตราสารหนี้ของพันธบัตรของไทยเองนะครับ อายุ สิบ ปีเนี่ยนะครับ เมื่อปีที่แล้วยังอยู่ระดับที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่าดอกเบี้ยนั้นมีแนวโน้มที่ลดลงแล้วก็ปรับตัวลงมาอย่างชัดเจนนะครับ ในขณะที่เงินฝากนะครับ ของออมทรัพย์เนี่ยนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เงินฝากประจำ สอง ปีนะครับ อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมเชื่อว่าในอนาคตนะครับ เงินฝากทั้งออมทรัพย์แล้วก็ประจำเนี่ยนะครับ จะต้องปรับตัวลดลงตามเฟดฟันด์นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะส่งผลกระทบไงก็คือว่าผลตอบแทนนะครับในตลาดก็จะต่ำมากๆนะครับในขณะเดียวกันนะครับตลาดหุ้นไทยนะครับยังให้อัตราของปันผลนะครับอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุผลก็คือจากการที่ราคาหุ้นปรับตัวลงมานะครับเลยทำให้ผลแทนของตลาดหุ้นค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนะครับเรามองถึงโอกาสในการลงทุนในหุ้นนะครับซึ่งปัจจัยหนึ่งที่เราจะเปรียบเทียบว่าโอกาสนั้นน่าลงทุนหรือยังนะครับเราก็จะเอาสามารถเอาตัวปันผลนะครับอัตราของผลตอบแทนของปันผลที่เราคาดหวังไว้เนี่ยนะครับ มาลบนะครับหรือเทียบกับตัวเงินฝากหรือผลตอบแทนที่เป็นลักษณะของตราสารหนี้ที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับในตลาดหุ้นกับตลาดตราสารหนี้นั้นนะครับจะมีความห่างกันเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกลบนะนั่นหมายความว่าสมมติถ้าเกิดต่างกันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับการถือหุ้นเพื่อรับปันผลนะครับกับการที่เราฝากเงินหรือว่าลงทุนในตราสารหนี้ถ้าผลตอบแทนน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับคนก็เลือกที่จะไปลงทุนตราสารหนี้ดีกว่าเพราะว่าไม่ต้องมาเสี่ยงนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีความห่างกันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับคนก็จะเริ่มคิดว่าเอ้ยถ้าอย่างเงี้ยนะครับ ยอมที่จะเสี่ยง มากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดถือตราสารหนี้อาจจะได้ผลแทนที่ไม่ค่อยได้อะไรแล้วก็อาจจะไม่คุ้มค่านะครับนั้นตรงนี้เองนะครับถ้าเราเปรียบเทียบผลตอบแทนของปันผลอยู่ที่ สามจุดห้า เทียบกับเงินฝากที่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับณตอนนี้ก็คือความห่างนะครับมันมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปพูดง่ายๆถ้าเทียบกับเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยนะครับเท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูค่าเฉลี่ยระยะยาวนะครับก็ถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างสูงมากนั่นหมายความว่าเป็นโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นลงทุนอีกครั้งนะครับ แล้วคราวนี้ล่ะครับเราจะทำยังไงนะครับเมื่อเรารู้ว่าผลตอบแทนตรงนี้นะครับเริ่มคุ้มค่าความเสี่ยงเราก็ต้องมาดูว่า ข้อที่สองสำหรับการลงทุนในยามวิกฤตนั้นก็บอกว่าควรที่จะต้องเลือกสินทรัพย์ ที่มีสภาพคล่องนะครับและไม่หมดอายุนะครับแน่นอนครับการเกิดวิกฤตแต่ละครั้งนะครับสิ่งสำคัญอันแรกคือเราต้องเลือกสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องเพราะไว้สำหรับใช้จ่ายยามฉุกเฉินนะครับซึ่งตรงนี้เองบางคนก็จะเก็บในพวก เงินสดนะครับหรือเงินฝากที่พร้อมจะใช้ได้ตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดว่าตรงนั้นมีมากพอแล้วเราควรจะต้องมองถึงเรื่องของการลงทุนนะครับแต่ในการลงทุนเองนะครับก็ควรจะต้องเลือกสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องเช่นเดียวกันเพราะว่าบางครั้งวิกฤตนั้นอาจจะยาวนานนะครับแล้วก็เราอาจจะต้องเอาเงินที่ลงทุนนั้นอาจมาใช้บ้างนะครับเพราะนั้นเนี่ยควรจะเลือกตราสารที่มีสภาพคล่องเพียงพอนะครับและที่สำคัญคือไม่ควรจะมีอายุนะครับหมายความว่า ควรจะถือได้ยาวๆนะครับไม่มีระยะเวลาจำกัดนะครับส่วนข้อที่สามนะครับเขาบอกว่าควรจะต้องกระจายสินทรัพย์การลงทุนอย่างเหมาะสมนะครับเพราะว่า ในภาวะวิกฤตเองนะครับมันก็จะมีผลกระทบในหลายอุตสาหกรรมนะครับหรือในหลายหลายเซกในหุ้นหลายตัวนะครับในหลายธุรกิจซึ่งเราไม่มีทางรู้หรอกครับว่ามันจะมีผลกระทบ มากน้อยแตกต่างกันยังไงนะครับ ในทางกลับกันเมื่อผ่านวิกฤตไปแล้วนะครับ แต่ละอุตสาหกรรมอาจจะปรับตัวขึ้นแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบริหารความเสี่ยงนะครับ ในช่วงเกิดวิกฤตสิ่งสำคัญก็คือควรจะต้องมีการกระจายด้วยนะครับ ควรจะเลือกกระจายในสินทรัพย์ที่หลากหลายนะครับ ซึ่งอาจจะควร แยกในแต่ละอุตสาหกรรม หรืออาจจะเป็นหุ้นก็ต้องเป็นหุ้น หลากหลายตัวหน่อยนะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับ ควรจะเลือกสินทรัพย์ที่มีปันผลนะครับ และมองเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับ นั่นหมายความว่าในช่วงที่เกิดวิกฤตนั้นๆนะครับ การที่จะมีผลตอบแทนนะครับ ในระหว่างทางด้วยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเรามองว่าถ้าเกิดเราจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไป มันอาจจะใช้ระยะเวลานานนะครับ กระแสเงินสดที่เกิดขึ้นจากการลงทุนตรงนี้นะครับ ควรจะต้องมี เพราะฉะนั้นการที่ถือ สินทรัพย์หรือหลักทรัพย์ที่มีดอกผล เช่นปันผลเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับสภาวะวิกฤตนั้นๆนะครับ แล้วข้อสุดท้ายครับ เขาบอกว่าควรจะต้องบริหารความเสี่ยงนะครับของราคาด้วย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าราคาตรงไหนจะเป็นจุดต่ำสุดนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการหนึ่งนะครับที่เราสามารถมาใช้ได้นะครับ ก็คือเรื่องของการลงทุนแบบ Dollar Cost Average หรือว่าการซื้อเฉลี่ยตามช่วงระยะเวลานะครับ เพื่อเป็นการลดความผันผวนของราคาที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ อันนี้พอได้โจทย์ตรงนี้นะครับ ห้า ข้อนะครับ ผมก็เลย มาสรุปให้ดูนะครับ แล้วเราควรจะเลือกลงทุนยังไงนะครับ ซึ่งสิ่งที่ นักลงทุนสามารถลงทุนได้นะครับ ที่จะตอบโจทย์ สอง ข้อแรก คือข้อที่สอง ข้อ ข้อที่สามนะครับ ก็คือควรจะเลือกสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องนะครับ และไม่หมด ไม่หมดอายุ ไม่หมดอายุนะครับ อันนี้เราก็เลยแนะนำว่าควรจะไปลงทุนในพวกกองทุนรวมนะครับ หรือว่าเป็นพวก อี ที เอฟ นะครับ เพราะว่า สามารถที่จะซื้อขายนะครับ เปลี่ยนมือได้ ทันทีนะครับ ว่าสมมุติถ้าเกิดว่าเราไปซื้อสินทรัพย์เลือกหุ้นเป็นตัว บางทีอาจจะไม่มีเรื่องของสภาพคล่องนะครับ แม้ว่าสินทรัพย์นั้นจะดีก็ตามนะครับ นั้นก็การลงทุนผ่าน อี ที เอฟ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งตัวที่เราเลือกมาก็ยกตัวอย่างคืออย่าง บี เอ็ม เอส ซี ไอ ดี เอช นะครับ ที่มีการกระจายหุ้นถึง สามสิบเก้า ตัวนะครับ แล้วก็ มีการกระจายอยู่หลากหลายอุตสาหกรรมนะครับ และส่วนใหญ่ก็คือเป็นหุ้นที่ พูดง่ายคือหลายท่านรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ อยู่ใน ในตลาดหลักทรัพย์ไทย ไม่ว่าจะเป็นสิบอันดับแรกนะครับ ก็จะมีทั้งปตท ซี พี ออล เอ โอ ที นะครับ หรือว่าการท่าอากาศยานในประเทศไทยนะครับ ปูนซีเมนต์ บริษัท Advance นะครับ บี ดี เอ็ม เอส โรงพยาบาลกรุงเทพ ธนาคารกสิกรนะครับ ตัวปตทสผนะครับ หรือเซ็นเซ็นทรัลพัฒนานะครับ แล้วก็บริษัท InTouch นะครับ ซึ่ง สิบ บริษัทเหล่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีน้ำหนัก มี Market Cap มากอยู่ในตลาดนะครับก็สอดคล้องกับดัชนีเพราะว่าถ้าเกิดเรากระจายหุ้นไม่ได้ดีพอนะครับแม้ว่าตลาดจะปรับตัวขึ้นนะครับ หุ้นเราที่ถือไว้หรือลงทุนไว้อาจจะไม่ขึ้นพร้อมกับวิกฤตก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคาดหวังได้นะครับก็คือทุกครั้งที่ตลาดปรับตัวลงนะครับ ในภาพรวมตลาดก็สามารถจะปรับตัวขึ้นได้นะครับก็คือดูจากดัชนีนะครับซึ่งเราก็แนะนำเป็นการลงทุนผ่าน อี ที เอฟ ที่อ้างอิงกับดัชนีนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับกองทุน อี ที เอฟ ตัวนี้ก็จะมีปันผลนะครับซึ่งปันผลณปัจจุบันนะครับย้อนหลังไปสามปีเนี่ยก็ยังจ่ายอยู่ที่ประมาณสามสิบสตางค์ต่อปีนะครับเมื่อเทียบกับราคา อี ที เอฟ ณปัจจุบันนะครับแถวประมาณสิบบาทก็ให้ผลตอบแทนอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับเงินฝากนะครับ แล้วก็การลงทุนบน Dollar Cost Average นะครับอย่างที่เคยกล่าวไปในคราวที่แล้วนะครับผมก็มาทบทวนให้ฟังว่าถ้าเราลงทุนนะครับในตอนที่ราคาหุ้นปรับตัวลงมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ แล้วเราเห็นว่าตรงนี้เป็นจุดที่เริ่มที่จะลงทุนได้แล้วเราใช้หลักการ Dollar Cost Average นะครับใน สี่ ห้า วิกฤตที่ผ่านมานะครับการลงทุนตั้งแต่ ดัชนีปรับตัวลงเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าท่านใช้หลักการลงทุนแบบ Dollar Cost Average นะครับเฉลี่ยไปเรื่อยๆนะครับด้วยจำนวนเงินเท่าๆกันทุกๆเดือนนะครับ ตอนที่เราเจอ crisis หนักสุดในปี สองพันแปด เนี่ยนะครับ เราใช้ระยะเวลาประมาณ สิบ เดือนเท่านั้นนะครับก็สามารถปรับ ตลาดก็ปรับตัวขึ้นมานะครับแน่นอนครั้งนั้นลงไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าเราไม่มีทางรู้หรอกครับว่าคราวนี้จะลงลึกเท่าเดิมหรือเปล่านะแต่ผมเชื่อว่า อาจจะน้อยกว่าก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ระยะยาวถ้าเรามองแผนการลงทุนที่ มากกว่าหนึ่งปีไปนะผมเชื่อว่าการลงทุนแบบ Dollar Cost Average เนี่ยนะครับจะช่วยลดทอนความเสี่ยงของผลการลงทุนกันได้แล้วก็น่าจะสร้างผลตอบแทนนะครับที่ให้ผลตอบแทนเนี่ยนะครับมากกว่าการลงทุนในทั่วไปนะครับ หรือแม้กระทั่งในตอน crisis นะครับ ปี สองพันสิบสาม สิบห้า นะก็ใช้ระยะระยะเวลาเนี่ยนะครับไม่เกิน หก เดือนนะครับอันนั้นก็ลงไปแค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับนักลงทุนที่มองเรื่องของวิกฤต ที่เป็นโอกาสในการลงทุนถ้าเกิดท่านนะครับรู้ ห้า ข้อนี้นะครับลองไปพิจารณาดูว่าท่านจะใช้หลักการลงทุนนี้นะครับทำให้การลงทุนท่าน ประสบความสำเร็จและก็ทำการลงทุนได้ง่ายขึ้นวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วโอกาสหน้าไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ